ไม่อันนี้ช่องเก้าอันนี้ช่องเก้าเดี๋ยวมาอยู่นี่โอเค
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่
เออนี่กูชอบพี่เยี่ยม
นี่ก่อน
ไป
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
พร้อมไหมคะ พร้อมเนาะไป5 4 3 2ค่ะพี่เป้สำหรับงานนี้
ครับ
เป็นยังไงบ้างเราก็คือหนึ่งในคนที่ร่วม โปรเจกต์นี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ดีใจที่มี งาน Bangkok International Film Festival ที่กรุงเทพครับเพราะว่า
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ The Stone แล้วก็หนังอีกหลายๆเรื่องได้พารวมถึงทักก้าแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมได้พาผมแล้วก็ทีมงานไป festival ก็หลายที่อยู่
ค่ะ
แล้วเราได้เห็น ประโยชน์ของมันครับไม่ใช่แค่ในเรื่องของวงการอย่างเดียวเป็นเรื่องของสถานที่ด้วยเป็นเรื่องของเมืองด้วยบางทีมันทำให้เมืองเรามันคึกคักมากขึ้นมีกิจกรรมทำมากขึ้นแล้วก็เปิดหูเปิดตาแล้วกัน
ค่ะ อืม
เปิดหูเปิดตาให้กับคนทำงานภาพยนตร์แล้วก็คนเสพภาพยนตร์ครับ
สำหรับนิทรรศการนี้กิจกรรมอะไรแบบเนี้ยมันพี่เป้ว่ามันแบบมีความพิเศษยังไงคะ
แน่นอนต้องมีหนังที่เราหาดูไม่ได้ง่ายๆนะครับ
อืม
แล้วก็ได้ดูในโรงภาพยนตร์ซึ่งโรงภาพยนตร์เมืองไทยก็ เรียกว่าเป็น top ของโลกเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าคุณอยากดูหนังดีๆในโรงภาพยนตร์ที่นี่ก็จะมีหนังดีๆแปลกๆให้คุณได้ดูแน่นอนครับผมรวมถึงการพบปะกับ ดาราผู้กำกับที่เขาจะมาร่วมงานครับผมคือผมเชื่อเลยว่า
ค่ะ
<laughs> ถ้าบอกว่าบางกอก Film Festival เนี่ย ผู้กำกับทั่วโลกต้องอยากมา
ค่ะ
เหมือนที่แบบว่าเราอยากไปอย่างผมได้มีโอกาสทำงานแล้วบอกว่าการได้ไป festival เป็นเหมือนเป็นโบนัสอะถ้าเป็นโบนัสที่กรุงเทพเนี่ย คนทั่วโลกน่าจะอยากมา ครับ
จริงๆพี่เป้เคย สัมผัสงานนี้มาก่อนไหมครับ
อาจจะบอกว่าจำไม่ได้จะเป็นเรื่องโกหกนะครับผมจำได้ครับว่า
อ่า
15 ปีที่แล้วเคยมีงานนี้ครับผมแล้วก็จำได้ว่ามีการเปิดตัวยิ่งใหญ่มีดารามาหลายๆคนครับแล้วก็เงียบหายไปผมไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าตอนนี้มันได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
มันเป็นฟันเฟืองที่ นครใหญ่ๆเขามีกัน
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันมีในกรุงเทพบ้างมันก็คงเท่มากๆเลยครับแล้วก็มีประโยชน์มากๆเพราะว่าที่ไปมา 2-3 ที่เนี่ยรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับคนทำหนัง
ค่ะ
แล้วก็ประโยชน์กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์จริงๆครับกับในตัวที่เขาสร้างนะเพราะว่ามันได้ให้โอกาสแล้วมันก็ได้สร้างความรู้ต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืมย้อนกลับมาที่พี่เป้บอกว่ามันจะมีประโยชน์กับคนทำหนังอันนี้ในฐานะที่พี่เป้ก็ทำหนังเองเหมือนกันคิดว่าแบบมันจะให้อะไรกับเรา
ก็คงให้ connection แหละครับ
อ่า
ว่าเรามีโอกาสจะ โดนช้อปปิ้ง แล้วก็มีโอกาสจะช้อปปิ้งเช่นเดียวกันครับมันมีโซนหนึ่งที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
market นะครับคืออย่างโปรดิวเซอร์ผมจังก้าสตูดิโอคาร์แมนไลน์เนี่ยเขาก็ต้องไปออกบูธที่ต่างประเทศ
อืม
ไปตลาดต่างประเทศแล้วในเมื่อ
ค่ะ
แล้วถ้าตลาดมันเกิดขึ้นในประเทศเราอ่ะทุกอย่างมันก็คงสะดวกมากขึ้นแล้วก็คงคล่องตัวมากขึ้นครับผมเป็นเรื่องดีที่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศครับ
ค่ะ
ซึ่งพี่เป้ก็ เป็นคนทำงานในโปรเจกต์นี้เหมือนกันรู้สึกกดดันไหมคะในฐานะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมก็มาอธิบายประสบการณ์ที่ช่วงปีที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าเป็นผมก็เป็นหน้าใหม่นะครับ
อืม
คือปีที่ผ่านมานี้ดันได้ใช้ชีวิตเป็นผู้กำกับแล้วดันได้ไปเดินทางหลาย ๆ ที่ครับก็เลยมาแชร์ประสบการณ์มากกว่าครับไม่ได้กดดันอะไรทีมงานน่าจะเหนื่อยกันอยู่ครับเพราะว่า ค่อนข้างจะเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วแล้วก็ สเกลงานใหญ่ครับ
อืมค่ะ
หนัง200กว่าเรื่อง
อืม
พูดถึงความหน้าใหม่ก็คือหน้าใหม่ปุ๊บก็ปังเลยเรื่องแรกก็ปังเลย
เออ เออ
สมพรปากนะครับสมพรปากนะครับ
เออ
ก็ความจริงแล้ว วันก่อนคุยกับผู้กำกับที่เขากำกับอย่างเดียวเขาก็บอกว่า อย่างเรามันเป็นดาราด้วยไง
เออ
ต้องยอมรับว่าเราเป็นนักแสดงมาก่อนเราทำวงการบันเทิงมาก่อนมันก็เป็นเรื่อง การออกหน้านี่มันเป็นงานที่เราไม่ได้ฝืนอยู่แล้วครับ
อืม
กับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าพอทำแล้วไม่อยากจะออกหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าออกหน้ากับผมผมก็รู้สึกว่าถ้ามันทำให้หนังเราดังขึ้นหรือว่าทำให้มีประโยชน์กับเทศกาลเนี่ยก็ออกหน้าก็ได้
ค่ะ อืม
อย่างตอนนี้ตัวเราที่ไปกี่ประเทศแล้วครับแบบว่า
ตอนนี้อยู่ Netflix ครับเพราะอยู่ Netflix เนี่ย
เออ
ก็ไปตอนนี้ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วครับขอโม้หน่อยนะครับมีขึ้นอันดับมี
อาโมเลย
ขึ้นอันดับหนึ่งเมืองไทยนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะฮะแต่ว่า
เออ
ขึ้นอันดับหนึ่งที่เวียดนามอันดับ2ไต้หวันอันดับ 3ฮ่องกงเนี่ยมันก็น่าจะโม้ได้เหมือนกันนะครับ
เออ เออ
ครับโดยที่เราไม่ได้มีการแบบว่าส่งโปรโมทอะไรไปนะฮะโปรโมทด้วยหน้าของน้องเจ้านายแล้วก็โปสเตอร์
เออ
The Stone เท่านั้นนะครับ
เออ
ก็เลยดีใจครับดีใจครับโม้นิดนึงครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปฉายแบบว่าไปฉายตามเทศกาลแต่ไม่ได้ไปฉายที่ตามโรงปกติแต่ก็ตอนนี้เข้า
ค่ะ
Netflix แล้วนะครับใครยังไม่ดูก็รบกวนด้วยนะครับ
อย่างเวลาเปิดเข้าไปแล้วมันเห็นอันดับหนึ่งอะเราเป็นยัง
ครับ
เออใจฟูไหมคะ
ไงเราแบบ ใจเออ
ความรู้สึกเรา
สิ่งแรกที่เราทำก็คือจับมือถือแล้วก็ถ่ายรูปครับแล้วก็
เออ
โชว์ไปในกลุ่มต่างๆที่เรามีประมาณ25กลุ่มเราก็บอกว่าอันดับหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ค่ะแล้วเพื่อนๆว่าไงคะ
ตอบมาว่า
เพื่อนๆส่วนใหญ่จะเงียบแล้วครับผม เพราะว่าเริ่มบอกว่าเลิกพูดเรื่องนี้สักทีทำเรื่องใหม่เถอะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เรื่องแรกประสบความสำเร็จขนาดนี้ มีเรื่องที่สอง เตรียมงานบ้างหรือยังครับ
เริ่มมีไหมคะภาคสองต่อเลยไหมคะ
หรือว่าเรื่องแรกก็
ต้องขอบคุณทางทักก้าแล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ทำให้ในปีนี้ตั้งแต่เมษาเป็นต้นมาเนี่ยรวมถึงค่ายจังก้าคาเมไลด้วยผมยัง เที่ยวจนไม่มีเวลาทำงานเลยครับ
พักผ่อนพักผ่อน
ไม่ก็ไปตามที่ต่างๆเลยครับ
อ่า
โดดไปโดดมาโชคดีมีโอกาสได้ไป หลายๆที่ครับด้วยความที่ภาพยนตร์พาไปไม่ใช่แค่
ค่ะ
The Stone นะครับทั้งแต่งมังวัยหนุ่มที่พาผมไปตามเทศกาลต่างๆ
ค่ะ
ก็เลยตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับ
อ่าเริ่มได้แรงบันดาลใจหรือยังคะจากที่เราตระเวนไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยพี่เป้
ครับก็ได้ jet lag ครับผม
ไม่แต่
ขอโทษขอโทษที่มันยังมันก็มีแหละครับแต่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นสักทีครับเดี๋ยว
อืม
ไม่แต่
รอสักครู่นะครับ
คนเชียร์เยอะแบบว่าให้มีภาคสองไหม
ไม่มีภาคสองอะไร
อืม
คุณอยากดูภาค2จริงๆเหรอ
จริง
จริง
ดูหรือยัง
เราจะแบบ
ดูแล้ว
ดูแล้วอันนี้งานค่ายไม่ดูไม่ได้
ดูแล้วดูสองรอบแล้ว เออ
ไม่รู้ครับ
อุ้ย
เอ้า
ไม่รู้ครับว่าจะมีหรือเปล่า
อย่างเรื่องเนี้ยกำกับสองคนใช่ไหมคะมีแบบเรื่องต่อไปจะแบบกำกับเดี่ยวมีโครงการไหมครับ
ครับ คือผมกับคุณบีวุฒิพงษ์เนี่ยน่าจะเป็น หยินหยางที่ค่อนข้างเข้ากันแล้วครับผมก็คิดว่าผมไม่มีเขาผมก็คงทำไม่ได้แบบนี้แน่นอนเขาไม่มีผมก็เช่นกันก็เลยคิดว่าเรายังจะ
อืม
team up กันไปอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าถึงไม่ทำหนังก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็เลย ก็ไม่ต้องแยกกันน่าจะอุ่นใจกว่าครับ
อย่างตอนนี้มันเหมือนว่าปลุกกระแสพระเครื่องในบ้านเราไปเลยแบบว่ายิ่งลงใน Netflix
อืมทำให้แบบ
คนจะมา
ขึ้นมาอีกรอบไหมดีขึ้นเยอะๆจะได้ขายสักที
อีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้เช่ามาแล้วยังติดดอยอยู่เลยครับ
โอ้ย
ครับ
แล้วอย่างองค์ที่เอาองค์ที่มานี่ยังไง
องค์นี้ไม่ปล่อยครับองค์นี้ไม่ปล่อย
อุ้ย
เออ
ครับองค์นี้มีเป็นของขวัญครับ8หลักต้องมี
แปดหลักต้องมี
อ๋อ
ไม่ถึง8แต่ถ้าให้8ไม่ติดให้8 ปล่อย
ถ้าแปดหลักปล่อยไหมแปดหลัก
<laughs> ถ้าแปดหลักปล่อยไหม
เดี๋ยวไปหาองค์อื่นเดี๋ยวไปหาองค์อื่น <laughs> แปดหลักปล่อยเลยครับผม
แปดหลัก แปดหลักปล่อยแปดหลักปล่อยเลย
เออ
จะขายพระกันออกรายการบันเทิงไทยแล้วเหรอ
แต่ว่าหนังเกินแปดหลักแล้วนะ
ผมว่าอย่าเลยนะ
เออ
คุยกันเรื่องหนังจะไปนี่แล้ว
ครับผม
อืมอ่ะแล้วเอาถ้าเกิดว่าอ่ะอันนี้เสร็จแล้วงานเพลง
ครับโอ้
ไปงานเพลงบ้างคิด
หลายคนบอกทุกอย่างมันปังแล้วนั่นนู่นนี่เพลงเราล่ะ
มันไม่ได้ปล่อย อืม
เพลงก็ไก่ก็ปังเหมือนกันนะ
พี่เป้ ปังเออจริง
แต่ว่ากดเข้าไปใน YouTube 12 ปีที่แล้ว
โอ้
เหมือนมันกลับมา
ถูก
ครับก็เป็นเกียรติมากๆครับเป็นเกียรติมากๆที่ว่าไก่กับมาเลเนี่ยได้กลับมาให้สู่น้องๆ
อีกครั้ง
Gen Z แล้วก็ Gen Alpha ได้ฟังกันนะฮะ
เออ เออ
บางคนเป็น Alpha นะ
เออ
มาร้องให้ผมฟังที่ตัวเท่าเอวนะฮะ แล้ว ก็เป็นเกียรติมากๆครับแต่ว่ามีเพลงใหม่แน่นอนครับมีเพลงใหม่แน่นอนเดี๋ยวกับค่ายว่าจะดักครับ
อืม
หายไปทำหนังมาปีกว่าทางค่ายเขาก็ตามแล้วตามอีกว่าเมื่อไหร่จะเอาเพลงมาส่งอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ทำแล้วครับ
ไม่ปกติเราออกทีไงปกติเราออก
อ่า
ใช่ครับ
ออกเป็นอัลบั้มเลย
แต่ตอนนี้ห่าง
ห่างเยอะมากครับเพราะว่าหายตัวไปทำหนังเหมือนกับว่าเหมือนปิดเทอมเลยครับ
เอ
คือหายตัวไปอยู่กับภาพยนตร์อย่างเดียวตอนนี้กลับมาแล้วครับแล้วก็ค่อยๆทำอยู่ครับก็อัลบั้มเดิมนะครับอัลบั้มอกหักติดยาหมาตาย
อ เออ
ออกค้างอยู่3เพลงครับ
มันมีความคิดถึงนะเพราะว่าหายไปนานไงเพราะว่าแบบ
อืม เออ
คิดถึงครับดนตรีก็สนุกครับดนตรีก็สนุก
หรือคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ตก็คิดถึงครับก็มีเล่นบ้างครับมีเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่แต่ว่าคนเขา request ไงอยากให้แบบเป็นแนวแบบเหมือนไก่เหมือนมาเลอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไปไกลอยู่
เออ
ใช่ครับอันนี้แจ๋วกว่าไก่กับมาเลยครับ
อุ้ยเป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ย
ก็ต้องโม้อยู่แล้วครับทำอะไรก็ต้องโม้ครับ
นี่คือ spoil ใช่ไหมคะว่ามันจะแบบ
มันแจ๋วกว่าอยู่แล้วผมแต่ว่าผมไม่ได้ออกเพลงเดียวผมจะเหลืออีก7เพลงครับ
เอ
อ่
ที่จะออก
อ
า
ตั้งแต่ตอนนี้ถึงกลางปีหน้าครับก็จะออก
อ่าอ่าอ่า
เป็นอัลบั้ม10เพลง
อืม
ชื่ออัลบั้มอกหักติดยาหมาตายนะครับฝากด้วยนะครับ
เออ
เพลงก็ยังมีอยู่ครับแต่ถามว่าคาดหวังไหมก็ไม่ค่อยครับแต่ก็ทำเต็มที่ทุกครั้งครับ
โอเค
แต่สัญญาว่ามีออกมาให้ฟังแน่
มีไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับตามฟังกันด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมออกเพลงใหม่เกือบตลอดเลย
ๆไม่ทิ้ง เออ เออ
จนก่อน The Stone เนี่ยครับ
ค่ะพี่เป้คะมีฟุ้งๆเห็นภาพคอนเสิร์ตใหญ่อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพออัลบั้มออกแล้วอะ
ดีใจกับน้องๆมากเลยนะครับที่แต่ละคนก็มีคอนเสิร์ตใหญ่แบบว่าทำวงมาอัลบั้มหนึ่งสองอัลบั้มก็มีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วดีใจด้วยครับ
อืม
เออ
ผมไม่มีเลยครับ คือไม่คิดเลยครับรู้สึกว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตเล็กเยอะๆไปก่อนนะครับ
อืม อ่
อ๋อ
แค่แบบว่าเล่นเล่นตามร้านปกติผมก็เล่นเพลงเยอะอยู่แล้วคอนเสิร์ตใหญ่ก็ไม่รู้จะเยอะกว่านั้นได้ยังไงครับ
า ค่ะ
รู้สึกว่าถ้ามีคอนเสิร์ตเล็กเยอะๆก็จะดีใจแล้วครับ
ครับ
อันนี้ขอคอนเสิร์ตเล็กก่อนนะฮะ
ขอความถี่
ขอความถี่คอนเสิร์ตเล็กเล็กสัก5เพลง7เพลงก็ไปนะครับผม
เออ อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกคนครับ